จาบซองเหล่าน้ำตาลหนึ่งร้อยใจหล,ลายๆอาเออท่านิจายทําบุญเสียข้าหัวจากจังหวดัดบุดรธมนีมีนายพี่ติดแก้วมีนิยนางสาวาผูุชกรนาวาพักวานยศขุนเนาะเออหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจริงจริงการแก้วมะนิเดางจะมีกี่แก้ว แก้ววันี้ไทยอสองกจะเป็นพออันนี้เป็นลูกมาจากจังหวัดพุดอนข่านี่หาลอยบาสบนเด็กวัยรุ่นของผู้ล่รายเดออเด็กตัวน้อยอว,ออวยอัยนย่าแป่กเจ็ดสิบสองปีตายังไวนหน่อยของผูห้หล่ายของเหืองไทยทีย่ พรมนต์เรือเรากครอ่านสมอาุแม่สุใระบงจากลพ่อรางี่ ये ये ये